นางซื้อเข้ามาหรือว่า
จะเอาไปฝากเขาขายไว้เติมน้ำมันเนี่ย
โอ้
มันกินก็ทันเผลอแป๊บเดียว
แม่นแม่นแม่น
เผลอวันสองวัน ใหญ่ด้วย
ไปค่ะ ไปเที่ยวสวนพี่ภากันค่ะเพื่อนๆ มีชีวิตนี้มีแต่หมาพาไปเห็นไหม ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะไปหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินอยู่ตามตามหมาเดิน เท่คักว่ะ ไปไหน จ้า
ถ่ายไปไหนประเทศนอกอ่ะ
ถ่ายลง ทั่วโลก
โอ้
ผู้ใดได้เบิ้งก็ได้เบิ้ง
เออ
ไปประเทศลาวไปฟิลิปปินส์ไป พุละหมู่กันอยู่หม่องใดเพิ่นเปิดดูก็ได้ดูเบิด อันนี้สวนไผ่ละฮึอันนี้
อันนี้ของ นี่แหน่ไม่รู้ว่าใครซื้อไว้
อ๋อ
เห็นถ้าเขาปลูกผัก
อ๋อว่าแม่นนี่แหน่ซื้อเอง มันหาซื้อที่อยู่อีแหน่
เอ้า
เห็นมันถามพี่จอดอยู่ว่า ขายที่บ่
ฉันบอกขายโนนนั่นแต่มันคือว่าเอาว่าฉันจะเอาตังค์ไปโละหนีก็เพราะ
โนนไหน
โนนติดคลองไล่พ่อมันนู่นน่ะ
ในโอ้ไล่อ่ะนะนาง
ไล่แค่นา
จักไล่
มันไม่ได้วัดมันมี13ประเดี๋ยวเขาทำแก้มลิงเรื่องอะไรเรื่องเรามันเหลือพอ10พอ
อ๋อ
มันเหนื่อยก็หนีโพดไม่ได้ที่พดหนีออก
อืม
พอ
ที่ได้สบายเด้อเนาะอันนี้ไล่ใครละนาง
นี่ไล่ยายต้อย
คือโลกไทยยายต้อย แต่ก่อนไปโรงเรียนนำกันตอนนี้มาเรียกกันยายนั่นยายนี่ <laughs> เนี่ยพี่ไม่ได้มานานเลยเด้พี่จำไม่ได้ว่าใครใครนี่กระท่อมใครล่ะ
ของแกต้อยก็มาอยู่นี่ ที่กระเสานี่เด้แกจำว่าได้บ่
บอ
สวนมะขามเลย
มันบ่คือเก่าเลยเด้
อ้าวตอนนั้นแกอยู่มีมะขามยัง
มี
เอยังอยู่อยู่
โอ้มะขาม ก็แต่งสาวอะเนาะ
แต่ว่า มันก็ได้บ่ดกปานไหนว่า
โอ้บ่ดกแล้วก็รุ่น ของพี่ก็บ่ดก
จำได้ไหมตาเสิร์ชอ่ะ
จำได้อยู่ เพราะว่ามาปีไปก่อนนู้นก็ได้เห็นก็แกอยู่ แกอยู่ในสวนเนาะ
ล่ะก็ปลูกผักปลูกมีอยู่ มันมีบ่อบาดาลใหญ่ของเพิ่นเพิ่นก็ปลูกมันปลูกอะไรได้
บ่อบาดาลอยู่ในของพี่เด้ บ่อบาดาลพี่
ฮะ ก็อันที่ยกอยู่นี่นะ
อืม เออ บ่อบาดาลพี่
ว่าตรงไหนตรงไหนแกก็มาคว้านซื้อตรงไหนก็บ่รู้ว่าเป็นที่แกได้เนี่ย
<laughs>
ที่ว่าเจ้าของไอ้หมูได้ยินแต่ว่าที่ไอ้หมูไอ้หมูเห็นยายพรว่านะ
ไอหมูมันมาดูแลให้ก็พี่บ่ดูให้ได้อยู่บ้านเนาะ
โอ้ เห็นแต่คนอื่นมาปลูกมัน
ให้เขาเช่านาง
ถ้าอันไหนแกทำบ่ไหวน่ะแกลงเป็นยูคาไว้น่ะพี่หนุ่ยมันจะ3 ปีเองมาตัดไม่งั้นก็เหมาให้เขาเลยน่ะ
อืม
ไร่ละไอ้ปีละหลายแสนอยู่เดียวแต่แม่น นี่ไหนถ้าคนดูแลแค่ปีแรก 2
อาบ้านใครละตรงนี้
มันสีแดงดีพี่แหน่
โอ้มาอยู่ตรงนี้นี่
จ้ะ ลูกเขาไล่มาอยู่นอกทุ่งวะ
จริงๆอ่ะ
บอเพิ่นมาอยู่ปลูกเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรลูกก็มาทำให้
โอ้
มาอยู่แบบนี้แหละดีเองดูแลได้
โอ้ใช่ใช่มันดูแลสะดวกเนาะ
แต่ก่อนก็เลี้ยงหมูแบบนี้
ละเรื่องแล้วนี่
ใส่รวยแล้วเลิกไง
รวยเลย <laughs>
<laughs> หมูมันจะเป็นโรคอ่ะ
อ่า
อันนี้ก็มันจะเกิดก็ปลูก
มันบ่ค่อยงามเนาะ
มันเป็นโรคมันเป็นใบงิกใบหงอดเนี่ย
ยิกใบงอด
นี่ก็เพิ่นก็ปลูกยูคานี่เห็นไหมพี่แดงเขาตัดไปแล้วรอบนึงเนี่ย
เออตัดแล้วมันก็ขึ้นใหม่เนาะ
มันพอมันเตียนแล้วมันจะเป็นแบบนี้เองไม่ต้องดูแลเยอะแยะ
แล้วมึงมายังไงมึงยังมาเห็นของพี่นาง
โอ้ฉันมาหาไส้เดือนกันบางทีก็มาขุดปู ฉันไม่รู้ว่าเป็นที่แกก็ว่าของผู้ใหญ่เนาะ ก็มาขุดปูอยู่นะพ่อใหญ่อ้วนประจำ
เออ
นี่เกณฑ์พามาแบบนี้มัน แข็ง ที่ก็ขุดไปเขาใส่เบส
โอ้วันหลังมาคุดชวนพี่อีกเด้อเดี๋ยวพี่มาดู
โอ้ยมันต้องให้ฝนลงก่อนตอนนี้ขุดเราได้รู้เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วเป็นลม
<laughs>
แข็ง แต่ฝนตกกันแม่นอยู่ แล้วเขาไปซอยนี่เลยเราก็มากลัวหมา อันนี้เขาก็เช่าอีกบอก
ไหน
ที่ปลูกมันเนี่ย
เอาก็ได้ให้เขาเช่าเด้อล่ะ
ฮะ
บ่ให้เขาเช่าเด้อล่ะ
ที่นี่นะ
เออ พี่จะมาทำเอง
เอามาได้นานจนได้ทำไร่ปะนั่น
เอาทำไมมีคน อันนี้ไม่ใช่ไร่พี่หรือ
เขาไม่ อันนี้ไม่ใช่นี้
ก็นี่นะ
ค่ะที่ฉันทำกันน่ะ
เออ แล้วใครเรามาไถ
ก็ไอ้หมูใครให้เขาเช่า แม่แต่คนก็ไหนไม่รู้มาเช่า
ไม่ได้ให้เช่า
เอาแล้วใครทำเล่า แต่ฉันถามคนที่เขามาปลูกมันตัว ฉันว่าที่ใคร เขาว่าที่ไอ้หมู ฉันมาเช่าว่างี้เด้ล่ะ
พี่ไม่ได้ให้ใครเช่า พี่ไม่ได้ให้เช่าแล้ว
ฮะ
พี่ไม่ได้ให้ใครเช่าแล้ว พี่
อันที่